สวัสดีครับทุกท่าน พอดแคสต์พิเศษ EP นี้ เราจะพาทุกท่านมาดูบทวิเคราะห์และเกร็ดน่ารู้ก่อนศึกบิ๊กแมตช์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2025/2026 นัดที่ 23 ระหว่างปืนใหญ่อาร์เซนอลจ่าฝูงตารางคะแนน เปิดสนามเอมิเรตส์สเตเดียม พบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับ 5 ของตาราง เกมนี้เตะกันวันอาทิตย์ที่ 25 มกราคม 2569 5 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทย อาร์เซนอลนำเป็นจ่าฝูงด้วย 50 แต้มจาก 22 นัด ยังไม่แพ้ใครในบ้านทั้ง 16 นัด ชนะถึง 14 นัด ขณะที่แมนยูมี 35 แต้ม ลุ้นท็อป 4 อย่างสุดตัว โดยเฉพาะหลังจากเพิ่งสร้างเซอร์ไพรส์บุกทุบแมนเชสเตอร์ซิตี้ 2-0 ในนัดล่าสุด เริ่มกันที่ฝั่งเจ้าบ้าน อาร์เซนอลของมิเกล อาร์เตต้า ทีมปืนใหญ่นำจ่าฝูงด้วยฟอร์มที่แข็งแกร่งสุดๆ แม้ 2 นัดล่าสุดในลีกจะเสมอแบบไร้สกอร์ 0-0 ทั้งนอตติงแฮมฟอเรสต์และอีกนัดเสมอกับลิเวอร์พูล แต่พวกเขายังคงขยับหนีทีมตามหลังอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 4 แต้ม และมีเกมในมืออีกเกม เมื่อกลางสัปดาห์ อาร์เซนอลเพิ่งบุกทุบอินเตอร์มิลาน 3-1 ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รักษาสถิติแพ้ยากในยุโรปไว้ได้ ทำให้โมเมนตัมดีมาก ด้านแมนยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพชั่วคราวของไมเคิล คาร์ริกกำลังมาแรง ในหมู่นักข่าวและแฟนบอล จากฤดูกาลที่แล้วที่ร่วงอันดับ 15 พวกเขากลับมาลุ้นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้แล้ว หลังไม่แพ้ 5 นัดติดในลีก ชนะ 2 เสมอ 3 สวมบทโรบินฮูดปล้นแต้มไปแจกทีมเล็ก และเซอร์ไพรส์ใหญ่คือการเปิดบ้านเชือดแมนซิตี้ 2-0 เมื่อสัปดาห์ก่อน แม้ครองบอลแค่ 31.8%แต่ยิงเข้ากรอบถึง 7 ครั้ง คาริกเปลี่ยนระบบทีมให้แข็งแกร่งขึ้น โดยเฉพาะลูกตั้งเตะและโต้กลับเร็ว ซึ่งเป็นจุดอ่อนของอาร์เซนอลในบางเกม สถิติการพบกันยิ่งเดือด 5 นัดหลังสุดในพรีเมียร์ลีก อาร์เซนอลชนะ 4 เสมอ 1 และนัดแรกฤดูกาลนี้ ปืนใหญ่บุกชนะ 1-0 ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด จากลูกโหม่งของริคาโด คาลาฟิโอรี แมนยูไม่ชนะปืนใหญ่ในลีกมา 6 นัดติด เสมอ 1 แพ้ 5 นานที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่แมนยูเคยสร้างปาฏิหาริย์ชนะจุดโทษใน FA คัพรอบ 3 เมื่อฤดูกาลก่อน แม้เหลือ 10 คน ดูจากสถิติแล้วเดือดตรงไหนเนี่ย มาดูความพร้อมของพลพลของเดอะกันเนอร์สกันครับ อาร์เซนอลมีข่าวดีเพียบ ทีมเกือบฟิตเต็มร้อย แม็กซ์ดาวแมนเจ็บข้อเท้ายังหลุดทีม แต่เปียโร อินกาปิเอ และริคาโด คาลาฟิโอรีกลับมาฝึกซ้อมได้เต็มที่แล้ว คาดว่าอาร์เตต้าจะตัดสินใจตอนใกล้เริ่มเกม รายชื่อที่คาดจะมาในระบบ 4-3-3 ดาวิด รายา จูเลียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบเยล มากันเยส เปียโร อินกาปิเอ มาร์ติน โอเดการ์ดสวมปลอกแขนกัปตันทีม มาร์ติน ซูบิเมนนี เดแคลน ไรซ์ บูกาโย ซาก้า วิคตอร์ โยเคเรส เลอันโดร ทอสซาร์ด จุดเด่นของปืนใหญ่คือแนวรับแข็งโป๊ก เสียประตูน้อยที่สุดในลีกที่บ้านเพียงแค่ 5 ลูกจาก 11 นัด และแนวรุกยิงรวม 40 ประตู โดยเฉลี่ย 2.36 ลูกต่อนัดเมื่อเฝ้าบ้าน โยเคเรสแข้งใหม่ฟอร์มฮอต ยิงใน UCL นัดล่าสุด ซาก้าพร้อมลุ้นทำสถิติส่วนตัว ขณะที่โอเดการ์ดและไรซ์คุมกลางได้เหนียวแน่น ถ้าคาลาฟิโอรีฟิต จะเสริมมิติลูกกลางอากาศให้กับอาร์เซนอล ฝั่งแมนยูขาดมัทไทส์เดลิกที่เจ็บหลัง และโจชัวเซิร์กซี่แน่นอน ส่วนนุสแซมาซาราวีกลับมาจากแอฟริกันคัพออฟเนชั่นส์พร้อมช่วยทีม รายชื่อที่คาดจะมาในระบบ 4-2-3-1 เซนเนอร์ลัมเมนส์ ดิโอโกดาลอต แฮร์รี่แม็กควาย ลิซานโดรมาติเนส ลุคชอ คอบบี้เมนู กาเซมิโร อามัดดิยาโล บรูโน่ แฟร์นันด์สวมปลอกแขนกัปตันทีม แพทริก ดอกู ไบรอัน เอ็มเบโม แมนยูยิง 38 ประตูในลีก เสียไปถึง 32 ประตู ส่วนคลีนชีตนั้นนับนิ้วมือเดียวอย่างพอ แมนยูในตอนนี้ต้องยกให้เอ็มเบโมฮอกสุด ยิงประตูจากลูกโต้กลับเร็วได้ถึง 5 ลูกถ้านับตั้งแต่ฤดูกาลพนะ บรูโน่ แฟร์นันด์สคุมจังหวะได้ดีเยี่ยม เดียโลและดอกูเมื่อจับมายืนในตำแหน่งตัวรุก ก็ฉายแววว่าจะเล่นด้วยความมั่นใจมากขึ้น อาร์เตต้าจะเล่นแบบ possession สูง ครองบอลกดดันสูงตามสไตล์ปืนใหญ่ โดยใช้ซูบิเมนดี้ยืนคุมจังหวะในแดนกลาง ไรซ์ช่วยในเกมรุกรับ และโอเดการ์ดคอยสร้างสรรค์เกม ซาก้าคอยเจาะริมเส้น โยเคเรสยืนค้ำอยู่ที่แนวหน้า ขณะที่แนวรับซาลิบา กาบิเยลยังคงเป็นคู่ที่ไว้ใจได้ และแอบเป็นอาวุธในการทำประตูจากลูกตั้งแต่อีกด้วย แต่จุดอ่อนของพลพลปืนใหญ่คือ 2 นัดล่าสุดยิงไม่ได้เลยออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ชี้ว่าอาร์เซนอลเลี้ยงเจอสวนกลับ เพราะแมนยูเก่งเรื่องนี้ และทำได้ดีในเกมเจอแมนซิตี้ คาริกจะใช้ 4-2-3-1 ต้านทานเกมรุกอาร์เซนอล เน้นแดนกลางแน่น ๆ ด้วยเมนูกาเซมิโร่ บรูโน่ แฟร์นันด์สเป็นตัวเชื่อมและสร้างสรรค์เกม ลุยริมด้วยจรวดทางเรียบอย่างอามาดิยาโล และดอกู และเอมเบโมคอยจบสกอร์ เหมือนนัดที่ชนะแมนซิตี้ที่ครองบอลน้อยแต่ยิงเข้ากรอบเพียบ แมนยูจะรอจังหวะสวน โดยใช้ความเร็วริมเส้นบุกจุดอ่อนทิมเบอร์หรืออินกาปิเอ แต่แนวรับแม็กควายมาติเนส ถ้ายังคงรักษาฟอร์มของเกมที่แล้วไว้ได้ อาจจะลักพาตัวเยอเคเรสได้เหมือนกับที่ทำกับฮาลัน แต่ถ้าหลุดฟอร์มอีกก็ตัวใครตัวมันนะแฟนผี อาร์เซนอลไม่แพ้แมนยูในบ้าน 7 นัดติด โดยชนะ 5 จาก 6 นัดลีกล่าสุด ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์ให้อาร์เซนอลชนะ 71.3%นี่คือศึกชิงจ่าฝูงกับลุ้นท็อป 4 ที่ไม่ควรพลาด ถ้าคุณเป็นแฟนปืน หวัง 3 แต้มเพื่อขยับหนีอันดับ 2 อย่างซิตี้ 7 แต้ม ส่วนแฟนผี หวังแต้มจากเอมิเรตส์เพื่อจี้อันดับ 4 ไปเรื่อยๆ คอมเมนต์บอกเราทีว่าคุณเชียร์ทีมไหน สกอร์ที่คาดเท่าไหร่ มาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องรู้ดิว่ะด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมาไปที่หลังลาไปก่อน สวัสดีครับ